สวัสดีนะคะวันนี้ก็จะมา รีวิวของที่ trade กับเพื่อนแล้วก็ซื้อมานะคะ อันนี้คือเพื่อนเก่านะที่เราไป trade มา แต่ว่าอยู่คนละห้องกันนะตอนนี้ ก็เดี๋ยว ไปดูของที่ trade กันเลย อันนี้นะคะก็เราก็จะ trade กับ ของจิ๋วเหมือนกันนะคะ แต่คือเขาไม่ชอบอันนี้นะ แบบ ก็มาขอเรา trade คือเนี้ยเขาซื้อไปจากเราแล้วเขาไม่ชอบอันนี้เขาก็เลยมาขอเปลี่ยน เราบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้แล้วผมก็เลยอ่ะ trade แล้วกัน มันก็ความหมายเดียวกันเนาะโอเค ต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ แต่ tag หลุดนะ จริงๆ ถ้า tag มันไม่หลุดเราจะดีมากเลย เนี่ย tag มันหลุดนะคะป๊อปคอร์น น่าจะใช่นะ เพราะว่าอันนี้เราก็ไม่เคยเห็นนะ ไม่แน่ใจแล้วก็แบบ แล้วก็ไม่มีก็เลยอยากได้นะคะ ก็โอเค นี่นะคะ นี่เอ๊ะตรงนี้มันมีแม่เหล็กอะ เราอยากเห็น tag มากเลย แต่ว่าเราเคยเห็นอะเขาขายอยู่ที่ร้านนึงอะเขาขายประมาณ250 บาท ขายที่ตลาดแล้วเนี่ย แต่แม่เราบอกว่ามันแพงเกินไป แม่เราบอกว่าแบบ คือยังไงอะเดี๋ยวค่อยซื้อให้ถ้าแม่ไปเจออันดีๆเพราะว่ามันแบบ คือแม่ก็ถามว่าจริงๆราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็บอกว่า ละจริงๆราคาประมาณมันอยู่ที่ประมาณ200แล้วก็190แล้วก็180ประมาณนั้น ต่อไปไปดูของที่ เราเทกัน เอ้ยเดี๋ยวเห็นไปแล้วนี่หว่า ขอโทษนะคะ นี่ก็จะเป็นของที่ซื้อมานะ จริงๆเรานึกว่าเขาจะมีแพ็กเกจมาให้ มีลายเส้นนะ ถ้ามองดีๆจะเห็น คือตำหนิแบบเยอะมากอะตอนแรกเราเห็นแบบ รูปที่พี่เขาเอามาให้ดูมีแพ็กเกจนะคะ พี่เขาขาย180ตำหนิเยอะเวอร์อะ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี เพราะว่าต้องมีอีกหลายที่ แน่ใจชัวร์100%แข็งด้วย ตอนแรกเราคิดว่ามันจะนิ่มอะ แล้วมันเป็นพัดลมอยากแกะออกมา แต่ว่า ก็ไม่เป็นไร ต่อไปก็ของที่เราซื้อมาเป็นสลาม อันนี้เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะ ติดมือมากอะ เอ้ย อะย่อหยอ นะคะมันติด มือเราเพื่อนเราก็ซื้อมาเล่น ตอนแรกกับคุณครูเราก็ไม่รู้จักไงว่ามันคืออะไรคุณครูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสลาม คุณครูก็บอกว่าเอามาเล่นทำไมอย่าแย่เนี่ยมันเป็นที่ดึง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  เพื่อนเราที่เล่นรู้จักสลามหัวเราะกันหมดเลยคุณครูบอกมันคืออะไร เราก็ไปตอบคนแรกเลยว่าสลาม นะคะ แต่ห้องเราก็รู้จักกันเยอะนะผู้หญิงอะรู้จักแม่งหมดทุกคนอะ ผู้ชายก็ยังรู้จัก คือมันเล่นด้วยกันทำไมจะไม่รู้จัก เดี๋ยวขอ อนุญาตเปลี่ยนสถานที่ใส่เฮ้ยดูไปมันก็ใส่นะ โอเคนะคะก็คือตอนนี้ติดมือเรามาก ปัดฝุ่นออกไป อยากดูติดหนึบของไอ้นั่นอะ ของวงบูฮาวายอะ รออยู่นะคะพี่ปีโป้ อ้า ชิบหาย ถ้าติดมือก็ชิบหาย ชิปไม่หายชิปแปลว่าเรือปะเรือหาย น่าจะใช่นะคำว่าเรือ เนี่ยคือมองไปมันก็ใสนะ คือแต่พี่เขาบอกว่าสีใสมันหมด เราว่ามันไม่มีอ่ะ เราบอกว่า หมดหรือไม่มีพี่เขาก็เงียบ พี่เขาก็มองเราแล้วพี่เขาก็ยิ้มให้แล้วก็นั่นไงไม่มีชัวร์พี่เขาก็ ยิ้มให้เราแล้วก็เงียบไปเลย พอเราถามอีกครั้ง บอกว่า เราบอกว่าหมดหรือไม่มี เขาก็ไม่ตอบเงียบ แล้วเพื่อนเราอีกคนนึงมาบอกว่าไม่มีมั้งพี่เขาก็หันมาแล้วก็ยิ้ม โอ้ยคือมันติดมือกูแป๊บ รู้สึกติดมือแป๊บ อะไรวะ คลิปจะยาวเพราะมึงแหละไอ้สลามโง่เง่า
เล่นที่อะไรป้อมกูเนี่ย
อ้าวตัวเองเป็นคนซื้อมา
กูไม่ได้แจกกูตั้งใจเล่นแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เนี่ยดูไปมันใสนะ
ตายแล้ว
เนี่ยใสใสมาก เราว่ามันเป็นสีใสอะ เป็นสลามสีใส สีเขียวใสอะเออ ทำไมมันต้องติดมือเราด้วย
กูกดผิด
คือสลามสูตรของพี่เขาหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ แต่สูตรนี้มันแบบติดมือแป๊บ ตอนแรกก็ดูน่าจะไม่ติดนะ แต่สุดท้ายแม่งก็ติด เนี่ย แม่ง ช่วยด้วย นี่ไง เสียงจิ้มได้แบบโอ้โหฟิน ฟินแป๊บ
เล่นเอาเวลเล่นเอาเวล ไอโก้มันชวนเล่น3 ทาง ผมจะเอาเวลด้วยไม่ใช่อะไรหรอก เออกูกากกูยอมรับกูกากเออไอ้เหี้ย ใช่ กูกากมากมากเออกูกาก
โหแป๊บเดียวแม่ง7 นาทีแล้ว แป๊บเดี๋ยวมา โอเคนะคะก็นี่นะคะไปล้างมือมาแล้วแล้วก็แบบคือถ้าเราไปล้างมือจะทำให้สลามอ่ะ ผ่อนคลายแล้วเหมือนแบบไม่ติดมือเราประมาณนี้นะ แล้วก็แบบ อีสัตว์พูดยังไม่ทันจบ ติดอีกแล้ว โอเคนะคะแต่ถ้าแนะนำอ่ะถ้าไม่ให้ติดจริงๆอ่ะเราแนะนำให้ใส่ baby oil นะคะเพราะว่า อันนี้แต่เราไม่ชอบ baby oil เราไม่ชอบกลิ่นหอม คือเป็นปะแบบ เพื่อนเราบอกว่าหุยกลิ่นหอมแต่เราบอกกลิ่นเหม็นพอเราบอกว่ากลิ่นหอมแต่เพื่อนบอกกลิ่นเหม็น เป็นไหมใครเป็นก็เม้นได้ใต้คลิปนะ วันนี้ก็เป็นกลิ่นเทียนนะคะที่แบบคือเขาจะ แห่เทียนอะ เทียนเข้าพรรษาอะไรไม่รู้อะแล้วคือกลิ่นมันแบบ ฉุนมาก แต่เพื่อนเราบอกว่าหอมก็ไม่รู้นะคะว่าหอมได้ยังไง ก็จุดๆ